อรุณสวัสดิ์ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปตอนเช้าเขาฝากมาบอกเพื่อนๆว่าอะไร นะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มคำทำนายกันดีกว่า เช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่า เราห่างกันจังเลย เมื่อไหร่เราจะได้กลับมาใกล้กัน เมื่อไหร่เราจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกัน เมื่อไหร่ฉันจะได้มอบความรักให้เธอ อย่างที่ฉันอยากจะทำ เมื่อไหร่ที่เราจะได้มีบรรยากาศโมเมนต์น่ารักน่ารัก ได้ไปเที่ยวด้วยกัน ได้มีความสัมพันธ์ที่มันเริ่มต้นกันใหม่ ฉันอยากพัฒนาความสัมพันธ์แต่ในอยากพัฒนาในรูปแบบที่เริ่มกันใหม่เลย นับหนึ่งใหม่เลย เธอรู้ไหมว่าเธอคือสิ่งที่มีค่ามากๆในความรู้สึกของฉัน แล้วก็ไม่มีใครเหมือนเธอ แล้วเธอก็ไม่เหมือนใคร แม้ความสัมพันธ์ของเราจะหยุดชะงักไป แม้มันจะไม่ได้ดั่งใจอะไรก็ตาม แต่เธอรู้ไหม เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมามันทำให้ฉันได้คิดอะไรได้หลายๆอย่าง ทำให้ฉันได้คำตอบที่ชัดเจนมากขึ้นในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ทำให้ฉันรู้ว่าการรอคอยอ่ะมันเป็นอะไรที่ ไม่โอเคเลย การที่ได้ดูเธออยู่ห่างๆ มันไม่โอเคเลยสำหรับฉัน ฉันอยากได้ความรักจากเธอเหมือนที่เคยได้ ฉันอยากได้ความเอาใจใส่จากเธอเหมือนที่เธอเคยทำ ไม่ได้อยากให้เธอไปเลือกคนอื่น หรือไม่อยากให้เธอไปโฟกัสที่คนอื่น แล้วฉันก็ไม่อยากให้เธอเป็นตัวเลือกของของใครอ่ะ คือฉันไม่ได้มีตัวเลือกนะ ที่ผ่านมาฉันทำงานจริงๆ แต่เพราะว่าทำงานมากเกินไปจนเธอทำให้เธอเสียใจใช่ไหม หรือฉันไม่ยอมพูดความจริงในความรู้สึก เพราะว่ายึดติดกับความคิดของตัวเองมากเกินไป ขอโทษนะ วันที่เธอคิดมาก วันที่เธอเงียบเหงา วันที่เธอเหน็บหนาว มันคงเป็นความทุกข์ที่สุดเลยใช่ไหม เธอคิดว่าฉันน่าจะมีอะไรปิดบังแต่เปล่าเลย ฉันไม่ได้ปิดบัง เธอยังคงสวย เธอยังดูดี เธอยังคงหล่อที่สุดในสายตาของฉัน และ ถ้าเธอถ้าเธอสังเกตดีๆ เธอจะรู้ว่า ฉันพยายามสื่อสารบอกเธอตลอดว่าคนคนนั้นที่ฉันตามหาหรือคนคนนั้นที่ใช่อ่ะ มันคือเธอ แต่ฉันอาจจะสื่อสารอะไรผิดพลาดไป ฉันอยากได้โอกาสนั้นอีกสักครั้งหนึ่งนะ ราศีนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุลมเมถุนตุลกุมราศีมีนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ โดดเด่นที่ธาตุน้ำกับธาตุลมเนาะประมาณนี้
ใครต้องการดูดวงส่วนตัว add ไลน์นะคะ หรือใครต้องการสนับสนุนช่องนะคะ สามารถสมัครสมาชิกได้นะคะ มีตั้งแต่ราคา ห้าสิบบาท แปดสิบบาท และหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย